สนใจอยู่ในโทรศัพท์
สวัสดีนะครับเด้อ
ยายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเด้อครับเด้อ
ก่อนดีดีไปเดี๋ยว ผู้เฒ่าอันแม่ก็เบิ่งแต่
อ๋อบางคลิปบอกครับบางคลิปฝันบอก
ไม่น่าล่ะ
มานี่เขาก็ครั้งแรกนี่ค่ะเบิ่งแต่ในโทรศัพท์
ครับอยู่ไสแม่อยู่ไสนี่
เลยค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่า ได้ตั้งงวด ได้ตั้งงวด
91บ่ได้ได้ 97
โอ้ได้ตั้ง 46คุณบอกอ๋อ
วันนี้ก็สิออกอีกอยู่สะใดผู้ที่หกงวดนี่
นี่บนล่างล่ะ แต่ว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนหลายให้กันแล้วเนี่ย นะครับ
รูดหมดเลยศูนย์
กะงวดเมื่อกี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ
เขาได้อยู่หาหนึ่ง
ใช่ครับ
เลข
สำนักอาจารย์นอตตี้ครับ
วันที่ 16 วันกี้เลขมันเข่าแค่เลขรูดเนาะซึ่งมันจะไปเข่าคำที่อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7มันมี7อยู่2ตัวแต่มันบ่เป็นตัวที่อาจารย์หวังนะครับในคลิปอาจารย์กำลังจีดีใจได้อาจารย์ก็นั่งลงปวดหัวคือเรานะครับถามว่ามันเข่าอย่างมันเข่าแค่เลขรูดเนาะถ้าผู้ใดบ่รูดจอตามอาจารย์ก็จะบ่ถือเพราะว่าเขาจออย่างเขาจอ71 76มูเนี่ยมันบ่มี75นะครับเนาะซึ่งสถิตินะครับเลขวิ่งเลขรูดเราถ้านับ ตั้งแต่เดือนกรกฎามานี่12งวดเราเข้าไปถึง11งวดเลย ลองไปไล่เบิ่งได้นะครับเข้าไปถึง11งวดนะครับจะรุดงวดเดียวคืองวดที่ผมบอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์คือ1 พฤศจิกาผมมั่นใจว่าทุกคนเริ่มหูจักผมงวดนี้ล่ะ <laughs> นะครับแต่ก็เหมือนน้ำลายที่กันนะครับนะ งวดนั่นบอกถึงด้าทั่วประเทศครับ ศูนย์พ่อมึงบอกศูนย์แม่มึงบอกเต็มอยู่นะ นะครับอาจารย์นอตตี้มุกี่มุดาเขาว่างวดนั้นเนาะงวดเมื่อกี้เขาก็ด่าได้อยู่เครื่องนึงเพราะมันมี7อยู่มันก็เลยรอดคันบ่มีเมื่อกี้ก็เละคือกันครับมันเลยมี 7ตั้งมาทั้งสองตัวครับหัวแต่
สวัสดีครับแม่วิภา
มันบ่เป็นตัวที่อาจารย์ต้องการแต่งวดนี้
อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ผมบอกไปเลยว่า
รอลุ้น
นะครับ
มั่นใจครับ
เลขธูปจะได้ไหมรอลุ้นเลขธูปเลยครับเด้อ
ซึ่งงวดที่ผมดังกลับมาดังอีกครั้งก็เป็นงวดที่ออก91ล่างเนาะกับ97บนงวดนั่นผมก็บอกให้คนไปหาซื้อตะ91กุ้งเน่า
รอลุ้นเลขธูปเท่านั้น
พี่อ๋อรู้ไหมลูกเลขถูกคืออะไรพี่อ๋อรู้ยัง
ผมเนาะ คนก็ได้ลอตเตอรี่ส่วนตัวอาจารย์ได้ตั้ง75ใบนะครับลูกศิษย์งวดนั่นก็มาแห่
ไม่ได้ส่งไปในไลน์ให้พี่หรอ
อาจารย์ไม่ให้ลง
เนี่ยนับหมื่นคนนะครับได้ผู้ได้บ่หลายเพิ่นมาได้ผู้ละ150,000แต่ละ
ลงไม่ได้
แต่ดีพี่
คนนะครับงวดนั้นนะแล้วกลางงวดเมื่อกี้
อุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อน
เขาจะไม่ได้นับงวดที่13เราจะนับเป็นงวดที่4นะครับสำหรับเลขรูดเลขวิ่งเราก็นับตั้งแต่16พฤศจิกาเข้ารูด0แล้วก็มา91แล้วก็มา7งวดนี้จะเป็นงวดที่4งวดเมื่อกี้ผมบอกว่าจะพาพี่น้อง
เดี๋ยว
อยู่กับทำยูทูบเบอร์อยู่นะ
ไปดาวพุธโตนไปบ่ฮอดเด้อ
หกเครื่องเหรอ
มันจอดที่ดาวพุธตอนนี้ครับ งวด91 อ่ะเขาฮอดดาวอังคารแล้วก็เลยว่างวดนี้สิพาไปดาวพุธโตนมาฮอดน้ำมันเหมือนนะครับตอนนี้ให้มนุษย์ตั้งดาวเติมน้ำมันให้อยู่
ที่หกเครื่อง
<laughs> จอดรอจอดรอ
<laughs> นะครับก็ งวดนี้วันนี้ก็จะยัง กำหนดบอกเลขทูปก็หลัง25ไปพี่หรอ
วิบ
แต่วันนี้ผมบอกใบ้ไว้ก่อนว่าเลขทูปเราอยู่ได้ตรงกัน
25 อืม เอา
รู้แค่นั้นแหละ
เอา
แต่ผมบอกเลขอยู่ในชุดซีนล่ะ เลขเดี๋ยวนี้เขาไม่หลุดนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอาจารย์บ่หูว่าออกอย่างเด้อ30 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี4 ผู้ใดมัก
ไม่ใช่เลขตัวนั้นบ่ที่เราไปดู
ที่อย่างเขาก็รูดได้เลยนะครับเนาะ
มันมี 45อยู่นะ
ตัวต่อก็จะมี42 45 25แล้วก็40ฟังอีกครั้ง 42
นั่นแหละ
ไปทักเขา
45
จูจู
สิ
25 แล้วก็ 40ครับ
จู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  อย่าให้หลุดออกไป
3 ตัวมี 425กับ 420
เจ้ายังไหวบอกผู้ใด
425กับ 426 แต่ผมจะบอกใบแค่
เราไปแอบดู ที่
เลขธูปผมอยู่ในชุดนี่แหละ
สับปะรดมาแล้ว
มีครับ
แต่มันตรงกันมันจะตรงกันอยู่คู่นึงแต่ผมจะไม่บอกว่าคู่ใด้
เอาแล วนะครับเลขตรงกันด้วยคราวนี้
นะเพราะว่ากูเขาในให้บอกเดี๋ยวมือใดให้บอกผมก็จะยกมือลงเพจผมคือเก่าล่ะนะครับเนาะ
มั่นใจแล้วนะครับเด้อ เอาแล้วนะครับเด้อ
ผมบอกใบก็ได้มันจะประมาณตัวที่สองนี่แหละประมาณนี่แหละประมาณนี่แหละประมาณนี่แหละ
นั่น นั่น
นะครับเหมือนงวด 91 เลขเขามัน91 ถูกปูมันหา1
รู้แล้วรู้แล้วก็เฉยไว้เลยครับเด้อ รีบหาเลย
9มันซื้อง่ายก็ได้นะครับผมก็มาฝันเห็นบักมูซื้อกุ้งอีกใช่ไหมล่ะผมก็เลยตีผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่าผมก็เลยไปไล่ซื้อ91นะครับ งวดนี้ก็ฝันแล้วถ้าแต่งวดเมื่อกี้บ่ฝันเลยแต่งวดนี้ฝันว่า พี่น้อยเนี่ยนะครับที่ยืนอยู่หน้าสำนักคนที่สร้างสำนักแล้วเราตายแล้วล่ะบอกง่ายๆครับบอกภาษาบ้านเราเราเสียชีวิตไปแล้วตอนเราตายเนี่ย46 ปีเท่านั้นนะครับเราเป็นคนมอบเงินให้ก้อนแรกเลยคือ400,000 บาทมาซื้อที่สามแพร่งแห่งนี้นะครับ
โอ้ตัวนี้เขาเรียกสามแพร่ง
ตรงเป็นสามแพร่งนะต้องเอาโดรนมาบินดู
ครับ
นะครับ เรามาเข่าฝันมันเกิดเป็นเปียงหลายๆผมก็นั่งเฝ้าเล่าในฝันน่ะเรายกมือสิ บอกว่ามีซีอายุตอนเราเสียน่ะ46 ปีนะครับ46 ปีตอนเราตายนะ
เห็นเพิ่นเราบ่เคยมาจักเทื่อ
เนี่ย
นะครับเลขทูปเราได้มาแล้วนะครับแต่รอปล่อยวันที่25เลยครับเด้อ
รอชมคลิปเต็มนะครับวันที่ 25นะครับ
รอชมคลิปเต็มในวันที่25 นะครับแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีเลขอะไร
บ่จอยแล้วนะครับ
ฮอดแต่สิรถสิขาด
นะครับเรารู้แล้วหนึ่งตัว
ใส่ก็ได้
รอชมคลิปเต็มในช่อง YouTube มาร์บารมีองค์ปู่16
โอ้
ครับเดี๋ยวไปชมในช่องพี่
ครับ
จ้า
อ๋อลุยสานและที่มาแต่เราทำ channel เลยครับเด้อ
ขอบคุณครับผู้ใดว่ารอถือเลขเด้อ
จ้าสาธุ
อ่ะเดี๋ยวจะว่าฝันต่อเนาะบัดที่นี่
มี เลขอยู่ในชุดปล่อย
ในฝันเพราะเรายกมือ4 นิ้วจังสี่แล้วผมเลยย่างไปหาเราเราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่4
มีเลขอยู่ในชุดปล่อย
เดือนแล้วก็ลดลงจนเหลือ0ในจอมัน แล้วเราก็ตายอีกเทื่อชีวิตจริงแล้วก็ตายแล้วในฝันเราก็ตายอีกเทื่อนึงก็เลยผมได้ตีเป็น402กับ46ผู้ว่านเลยถือเล่าเด้3 ตัว เห็นไหม
0 2 4
อีก3 ตัวเลยเห็นไหมใครที่มาเมื่อวานผมบอกให้เอาไทยไปซื้อเลยหรือเอาความฝันผมไปซื้อเรา
ใช่ครับ
แต่ว่าอายุแกก็40เอ้ย46เนาะพี่น้อย
46ครับ
มาที่นี่เลขที่มากผมก็จะมัก40นี่มากเพราะว่าเราโยก4 <laughs> เห็นป่ะ คนเสียชีวิตกับ0ตายเทื่อที่2กับ402แล้วอายุแล้ว46กับซื้อไว้ครับ46 49เขาต้องซื้ออยู่แล้วเพราะว่า มันต้องกลับหัว
ครับ
แต่ว่าเลขทูบเราไม่ได้อยู่ในนี้หรอก
<laughs>
นะครับแต่กะงวดนี้คันผมปล่อยเลขทูบผมคิดว่าโคตรอัดแน่นอน
ครับเอาไว้ 25นะครับเนาะ
นะครับ
อาจารย์สนิทกับ
25 เดี๋ยว
กระซิบบอกกระซุ่มมากจ้ะอาจารย์
ใช่ครับ บ
ลอตเตอรี่จะเกินราคาจะเกิน
อกไปเลยเด้อเมื่อกี้นะครับว่า ตัวที่สองนะผมบอกไปเลยเด้ออะไรเบิ้งผมบอกอย่างเงี้ยตัวแรกไปเบิ้ง ต้องไปรีกล่องมันเรื่องผู้ใดอาร์ตไว้นะครับเนาะ
นะครับ มี ใบออกมาแล้วนะครับว่า เลขปล่อยตรงกับเลขปล่อยเอ้ยเลขทูบตรงกับเลขชุดนะครับเด้อใบออกมาแล้วใบออกมาแล้วครับบอกได้แค่นี้นะครับบอกได้แค่นี้ครับ
ใช่ครับ อันนั้นมันบอกกันไหนครับช่วงนี้นะครับมันต้องรักษาเขตเหมือนงวดก่อน
บอกได้แค่นี้ครับ อืม
นะครับ
รักษาเคสเอาไว้นะครับเด้อ
แต่เข้าไปไล่ฟังคลิปมันก็หูยออกตัวไหนตัวที่สองนะครับมานะครับ
ใช่ครับ
อายุพี่น้อยลดลงแต้มนึงมันไม่ยากอย่าง
ไปอ่ะ
อัน
ว่าไม่รู้
นี้ใบให้สุดๆ
ครับอันนี้
เออเดี๋ยวมันจะเริ่มไม่ใบแล้ว
เลยนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วพอแล้วพอ
เริ่มสิลง
กันนะครับเอา
อาจารย์ว่า
25นะครับ
ลงว่า
25นะครับค่อยว่ากัน
รอชมคลิปเต็มได้ครับในช่องนั้นบารมี
ครับ หยอกหยอกเฉยๆครับ
หยอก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 ครับ
กะ ถามมามันจะปีใหม่แล้วเนาะผมก็มีความฝันมาจากหาค่าน้ำมันให้พี่น้องเนาะเพราะปีใหม่เนี่ยเขาก็เอาไปฝากลูกฝากเต้าฝากผัวเนาะผัวยังมาจมมาเขาเล่นเลขเนาะครับเนาะแม่นบ่ล่ะ
หัวเราะ
ก็ใจได้ดีแต่ว่าผัวจมดู
โอ้นี่นะครับขนาดวันที่อาจารย์
คือตายนะเลขกันละ
ยังมี
งวดไหนเขาเพิ่นก็ดีใจอยู่แล้วงวดไหนว่าเขาก็ถือเพิ่นด่าบัดนี้นะครับเนาะกะที่ได้อยู่ดอกค้ากันมานี่คือว่าปูน่ะคัดคนผมบอกทุกงวดเลยว่าปูคัดคนเด้อ
FC เดิน
ถือใจคนหลาย
นะครับ ผู้ใดศรัทธาปูเราจังจะให้คือยังงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เลขมันหลุดคนด่าผมค่ะผมก็บอกปูว่าซุ่มนี่มันด่านี่อย่าให้มันถือน้ำผมเพราะมันเศร้าสื่อน้ำผมให้เลขออกให้มันเบิ่งงวด91มันนี่ผมก็บอกปูว่าเขาเศร้าสื่อน้ำแล้วออกให้เบิ่งแน่ก็ออก91พ่อ91ผมห้องใส่กล่องมายังบักไดด่ากูวะ <laughs> นี่คือคำที่ผมห้องนะครับ
ว่า 7 มาล้านเปอร์เซ็นต์ซื้อตั้งแต่70ฮอด79เลย
ได้ถือกว่าแม่ถือว่า
คือ3,000 บ่แม่นหยังดอก
อ๋อเนี่ยล่ะ ถือ3,000ถือหน่อยๆนึงไปละ
ฮะ
3,000
3,000
3,000หนึ่งหน่อย3,000เงินบ่
อาจารย์ได้เครื่องเดียว
โอ้ได้เพิ่งงวดนี้ฟรีนะแม่เด้อ
กลับพร้อมเนี่ยอาจารย์กลับพร้อม
โอ้ ครับว่า 38 โตแล้วบนล่าง
อ่ะลองไปคำนวณดูนะครับเด้อว่าเลขธูปของอาจารย์น็อตตี้
ครับ ตัวละ100 ก็เหมือนอยู่ 3,800ถือมาได้ 7,000 เนาะข้างนอกกำไรอยู่
อยู่ในชุดปล่อยนะอยู่ในชุดปล่อย เป็นชุดที่สอง
400-500คือเก่านะครับ ถามว่ารูดมันได้กำไรว่ามันได้ครับถ้าไปกลับบนล่างเนี่ยมันอีก38ตัว นะครับแต่ก็ได้อยู่ได้น้อยแต่ได้ชัวร์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดโชคให้ผมเชื่อว่านางอยู่ในนี่ผู้ลังคนบ่มีโชคบ่มีคืออย่างงวดได้เขาถือผมบ่เคยเห็นหรอกอาจารย์น็อต มันกูไม่